สวัสดีครับพี่น้องผองเพื่อนผู้มีหัวใจรักในธรรมชาติและชวนชมทุกท่านทีวีชวนชมกลับมาพบกับท่านอีกแล้วนะครับสำหรับรายการชวนชมชวนซื้อ วันนี้สายพันธุ์ที่เราให้ท่านได้รับชมกันเป็นสายพันธุ์ยักษ์อราบิคัมนะครับอยู่ใน เมืองคงนะฮะถือว่าเป็นต้นกำเนิดของยักษ์อราบิคัมนั่นก็คือสายพันธุ์เมืองคงมรกตมีอยู่หลายกระถางด้วยกันนะครับสำหรับรุ่นนี้วันนี้ผมให้ท่านได้รับชม2ต้นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีเวลาเมื่อเช้าผมเข้าไปที่สวนแล้วก็ยกมา2กระถางเพื่อที่จะมาถ่ายทำที่บ้านก่อนที่จะ เสร็จจากนี้ก็มีภาระอันใหญ่หลวงที่จะต้องเลี้ยงลูกต่อเพราะฉะนั้นให้ท่านได้ ชมเป็นตัวอย่าง2ต้นนะครับไอ้เจ้าต้นแรกเนี่ยผมเหลารากแก้วของเขาแล้วก็ได้ลำต้นที่สูงขึ้นในขณะที่กิ่งก้านสาขาเองก็ถือว่ามาดีนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้อีกต้นหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับกิ่งก้านมาโดยรอบกิ่งชั้นที่1ชั้นที่2เรียกได้ว่าตอนนี้มาหมดแล้วชวนชมรุ่นนี้ขนาดนี้เราขายที่ ถ้าเป็น1ต้นเนี่ยนะครับถ้าท่านซื้อ1ต้นเราขายที่200บาทรวมค่าส่ง EMS แต่ถ้าหากว่าท่านซื้อ2ต้นขึ้นไป เราขายต้นละ150 บาทรวมค่าส่ง EMS นอกจากลูกไม้เมืองคงมรกตแล้วตอนนี้ที่สวนของพี่ตู่หนองจอกยังมีลูกไม้อีก 2-3 สายพันธุ์สามารถที่จะจัดหาให้ท่านได้ แล้วก่อนหน้านี้เองผมได้ถอนชวนชมเพชรบ้านนานะครับซึ่งถือว่าเป็น เบญจภาคีในวงการชวนชมแล้วก็ทำเป็น เหลารากแก้วของเขาเพื่อให้ได้ลำต้นที่สูงเช่นเดียวกันต้นนี้คัดรากตะขาบเขาแล้วนะครับมีทั้งหมด5เส้น กิ่งของเขาเองตอนนี้ก็มาแล้วความสูงถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเพชรบ้านนาอีต้นนี้ก็รุ่นเดียวกันแต่ว่าสูงขึ้นมาหน่อยต้นนี้ผมเพิ่งถอนมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าล้างรากตอนนี้ยังไม่แห้งนะฮะก็ยังไม่ได้คัดรากของเขาแต่เท่าที่ดูแล้วเนี่ยรากเนี่ยมาโดยสมดุลนะครับสามารถที่จะคัดรากตะขาบของเขาไว้ได้5เส้น ถ้าสนใจสายพันธุ์ไหน โทรมาได้เลยนะครับที่หมายเลข 0886951784 สำหรับเพชรบ้านนาเนี่ยนะครับราคาก็จะแรงขึ้นหน่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะฮะอย่างตัวนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ250 บาทรวมค่าส่ง EMS ผมต้องบอกราคาให้ท่านทราบนะครับเพราะว่าตอนนี้กฎหมายออนไลน์มีผลบังคับใช้แล้วจะต้องแจ้งราคาท่านด้วยนะฮะไม่งั้นก็จะผิดกฎหมายต้นนี้350 บาทรวมค่าส่ง EMS นะครับอย่างที่รู้กันว่าชวนชมที่เอารากแก้วของเขามาทำเป็นลำต้นนี่จะต้องใช้เวลานานนะฮะกว่าที่จะได้ขนาดนี้แล้วลำต้นเองก็ค่อนข้างที่จะยาวซึ่งผมต้องใช้ลังใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นราคาก็ เมื่อกี้ผมบอกไป350 บาทรวมค่าส่ง EMS นะครับสนใจต้นไหนทักทายมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่มีไลน์ผมอยู่แล้วทักมาทางไลน์ก็ได้ โลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับยาที่วิเศษที่สุดนะครับในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิทยาการทางการแพทย์หรือวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ที่มีความทันสมัยที่สุดโลกจะอยู่นานชีวิตจะยืนยาวขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติวันนี้ทีวีชวนชมลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ